เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องซาตานสวมสูทบังคับเมียแต่งแบบไม่เต็มใจ แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta อ่อนอันนา สาวสวยในตากลมโต เพ่งมองตรงไปบนทางที่ปูด้วยพรมสีแดง เบื้องหน้าของเธอ ตอนนี้เธออยู่ในชุดสีไข่มุกราคาแพง ศีรษะถูกคลุมด้วยผ้าโปร่งสีขาวไข่มุก กลางศีรษะมีมงกุฎเพชร ในมือของเธอมีช่อดอกลิลลี่ สีขาวแซมสีชมพู สปอตไลท์ถูกส่องตรงมาที่พรมแดงเบื้องหน้า เหมือนจะเร่งเร้าให้อ่อนอนนาเดินตรงไปบนพรมนั้น ทั้งๆที่ด้านข้างซ้ายขวาเต็มไปด้วยแขกเหรื่อเรือนร้อย มีเสียงปรบมือและเสียงซุบซิบ ยามเมื่อเธอค่อยๆก้าวย่าง พร้อมกับลากกระโปรงที่ยาวระพื้นไปทางด้านหลัง ใช่แล้ว เธอกำลังเข้าพิธีแต่งงาน เจ้าบ่าวของเธอยืนอยู่บนเวที ก็ชายแก่คราวพ่อ ที่สวมสูทสีเทาเงาวับ ยืนอยู่กลางเวทีนั่นไง ใช่แล้ว นั่นคือเจ้าบ่าวของเธอเอง แม่เลี้ยงของเธอบอกว่าเขาชื่อตะวัน เป็นนักธุรกิจที่กำลังจะเข้ามาซื้อหุ้นกิจการของพ่อ และเธอก็ถูกท่านขอร้องให้แต่งงานกับชายคนนี้ตามสัญญาข้อตกลง จะอะไรก็แล้วแต่ แน่ละว่าพ่อของเธอ รักบริษัทของท่านปานดวงใจ หุ้นตกเกิดความเครียดทำให้พ่อเส้นเลือดในสมองแตก และต้องกลายเป็นชายพิการนั่งรถเข็น นั่นไงพ่อ ท่านสวมสูทยิ้มปากเบี้ยวอย่างให้กำลังใจ พ่อพูดได้แต่ไม่ชัดเท่าไหร่ ท่านพยายามจะขอร้อง และเธอคงเป็นลูกสาวที่เลวมาก ถ้าไม่ยอมทำตามที่พ่อร้องขอ ทั้งๆที่ออนอันนาเอง ยังเรียนปริญญาโท บอกตามตรงว่าเธอยังไม่พร้อมจะแต่งงาน บวกกับกำลังคบหาดูใจอยู่กับแฟนหนุ่มได้2 เดือนแล้ว มันน่าเสียดายเหลือเกิน เพราะเธอเองก็คิดว่ามาร์คก็เป็นคนดี เวลาของเธอทำไมถึงได้รวดเร็วนัก เพราะเพียงแค่สองก้าวเธอก็มาถึง ตรงเวทีแล้ว ชายวัย55เดินออกมา เขายิ้มอย่างอ่อนโยน และยื่นมือของเขามารับเธอเอาไว้ เธอเอื้อมมือสั่นๆและชื้นเหงื่อไปให้เขา พยายามยิ้มทั้งๆที่ไม่ได้เต็มใจเลยสักนิด เมื่อเธอออกมายืนเคียงข้างก็ได้ยินเสียงเพลงค่อยๆเบาลงตามลำดับ ชายวัย55บีบมือเธอเบาๆ เสียงพิธีกรหน้าใสเอ่ยอะไรบางอย่าง พูดตามตรงว่าตอนนี้เธอไม่คิดจะเปิดใจรับฟังอะไรทั้งนั้น แต่จู่ๆก็มีเสียงฮือฮาและมีสปอตไลท์ส่งไปอีกทางหนึ่งของเวที ปรากฏร่างชายคนหนึ่งที่เดินออกมาอย่างองอาจ เชิญคุณตะวันบนเวทีครับ ออนอันนาหันไปมองพิธีกรชายคนนั้นอย่างไม่อยากจะเชื่อ ก่อนที่เธอจะหันไปมองชายใส่สูทสีขาว สีเดียวกันกับชุดเจ้าสาวของเธอ ชายวัย55ตีมือเธอเบาๆ เหมือนจะเตือนให้เธอได้สติ และเมื่อเธอตื่นจากภาพของชายตรงหน้า มือของเธอก็ได้ถูกยื่นมาวางลงบนมือของชายคนที่ว่านั้นแล้ว เขายิ้มมุมปากให้กับเธอ ดูน่ามอง แต่เหมือนว่าเธอคิดไปเองว่าเขาแกล้งยิ้ม เขาบีบมือเธอค่อนข้างแรง จ้องใบหน้าเธอ และพูดออกเสียงโดยไม่ขยับปาก หยุดทำหน้าเหมือนเห็นผีสักทีเถอะแม่คุณ และเธอก็เห็นเขาแสร้งก้มหน้า จูบบนหลังมือของเธอ ยิ่งทำให้ทุกคนหันมาให้ความสนใจ บ่าวสาวที่กำลังยืนคู่กันบนเวที นั่นใครนะแม่ พินเพลง น้องต่างพ่อแม่ของเธอเอ่ยถามแม่เลี้ยงของเธอ ฉันก็รู้พร้อมกันกับแกนั่นแหละ พิสมัยตอบลูกสาวสีหน้าบอกอะไรได้หลายอย่างว่าไม่ชอบใจนัก ที่ตะวันได้ส่งคนแก่มาหลอกว่าเป็นตัวเอง เพราะคิดจะยกพินเพลงแต่งซะเอง เพราะรู้อยู่แล้วว่าลูกสาวจะต้องสบายไปตลอดชาติ แต่พอมารู้ความจริงแบบนี้จึงอิจฉาอ่อนอันนา ซึ่งเป็นลูกติดสามีของตนเอง แม่ ก็ไหนว่าตาแก่นั้นชื่อตะวันไงล่ะ พินเพลงไม่คิดจะปิดบังอาการไม่พอใจเอาไว้เลยสักนิด คนเป็นแม่รีบใช้พัดตีลูกให้สงบสติอารมณ์ เพราะไม่อยากให้ใครเห็นธาตุแท้ว่าความเป็นจริง ครอบครัวของตนเองนั้นเป็นอย่างไร ฉันจะไปรู้เหรอหยิบเพลง ฉันก็รู้เท่ากันกับแกนั่นแหละ เบาๆเสียงหน่อยสิยายเพลง อายคนเขา เสียงปรามของมารดาทำให้พินเพลงยอมสงบปากสงบคำ แต่สีหน้ายังเห็นได้ชัดเจนว่า อิจฉาและไม่พอใจ คู่บ่าวสาวยังคงอยู่ในพิธีบนเวทีต่อไป ไม่ว่าจะเอ่ยขอบคุณผู้ใหญ่หรือแม้แต่การตัดเค้ก ความเป็นจริงชายวัย55มาแสดงตัว แต่เขาไม่เคยบอกว่าตนเองชื่อตะวัน มีแต่พิสมัยกับลูกสาวที่พูดเองเออเองทั้งหมด แต่คนที่รู้ดีน่าจะเป็นอำพล พ่อของเธอนั่นเอง ท่านเคยพบตะวันมาแล้วและรู้ด้วยว่าชายวัย55คือคนเก่าแก่ที่ทำงานมาตั้งแต่รุ่นพ่อของตะวัน แกชื่อว่าภพ แกอยู่ตั้งแต่งานเริ่มจนจบ มีแต่รอยยิ้มที่แสนอบอุ่นให้กับเธอเสมอ แม้ว่าจะไม่รู้สึกอุ่นใจเลยที่อยู่กับตะวัน พ่ออุตส่าห์มาส่งที่ห้องบนตึกของโรงแรม ห้องสวีทถูกตกแต่งด้วยดอกไม้ช่อสวยตามทางเดิน ก็ยังถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบ บนเตียงมีกลีบกุหลาบที่ถูกตกแต่งให้เป็นรูปหัวใจสีแดง แค่เห็น ก็ขนลุกซะแล้ว ไม่นับรวมกับความตื่นเต้นที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป พิสมัยฝืนยิ้มส่วนพินเพลงเอาแต่จ้องตะวันราวกับจะอยากกินเขาคำโตๆ แต่ทำท่าจะฉีกเนื้อเธอทิ้ง ไม่แปลกหรอกที่เธอจำใจจะต้องแต่งงานกับภพ เพราะทุกคนตั้งใจให้สองคนแม่ลูกเข้าใจผิด แต่ตัวของออนอนนาเองก็ไม่รู้เลยว่าใครกันแน่ที่จงใจทำให้เข้าใจผิด อำพันธ์ไม่ได้พูดอะไรมากนอกจากจะอวยพรให้ลูกสาวใช้ชีวิตให้มีความสุข แม้จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เธอก็เข้าใจได้ว่าพ่อต้องอวยพรให้เธอได้ดี และแล้วนาทีที่น่าตื่นเต้นก็เกิดขึ้น เมื่อออนอนนาถูกทิ้งให้อยู่กับตะวันเพียงลำพังในห้องหอ หัวใจของเธอเต้นรัวแรง ต้องกุมหัวใจเอาไว้เพราะกลัวมันจะดิ้นหล่นลงมา ขณะที่เธอเดินหอบชุดเจ้าสาวเข้าไปในห้องน้ำ จะให้ผมช่วยถอดไหม เสียงทุ้มฟังดูไม่ค่อยพอใจดังขึ้น ออนอนนาไม่เสียเวลาหันกลับมามองเขาด้วยซ้ำไป แถมยังปิดประตูห้องน้ำใส่เขาเสียอีก ตะวันพ่นลมหายใจออกมาเหมือนระอา นี่เขาต้องง้อเมียหรือวะเนี่ย สุดท้ายเขาก็จัดการถอดชุดเจ้าบ่าวและสวมชุดคลุม ยืนรอหน้าห้องน้ำด้วยความใจเย็น เงี่ยหูฟังได้ยินเสียงสวบสาบเหมือนว่าเจ้าสาวของเขายังคงถอดชุดนั้นออกไม่ได้ จึงเอื้อมมือไปลองเปิดประตู มันไม่ได้ล็อก และเบื้องหน้าของเขาคือเจ้าสาวที่พยายามปล้ำถอดกระดุมที่อยู่ทางด้านหลัง ซึ่งมันไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองแน่ๆ และเมื่อเธอเห็นเขาที่วิสาสะเปิดประตูเข้ามามันกลับทำให้เธอตกใจจนหันกลับมามองเขา ตะวันทำหน้าเซ็งจัด เขาจับไหล่เธออย่างกระชากกระชั้น เพื่อให้ออนอันนาหันหลังให้กับเขา ยังไม่ทันที่เธอจะดิ้นรนเขาก็ขู่ขึ้นมาว่า อย่าคิดจะทำอย่างที่คิด ไม่อย่างนั้นไอ้ชุดบ้าๆนี่จะถูกฉันฉีกเป็นชิ้นๆ ได้ผล ออนอันนานิ่งกริบ เธอแทบจะทำอะไรไม่ถูก ได้แต่รับรู้ว่าเขากำลังใช้ความพยายามที่จะปลดกระดุมชุดเจ้าสาวของเธอออกจนเห็นแผ่นหลังนวลเนียน เขากลืนน้ำลายดังเอื้อก ขณะที่พยายามไม่ให้ปลายนิ้วแกร่งสัมผัสถูกผิวเนื้อที่เขาคิดว่ามันคงนุ่มมาก เสร็จแล้วรีบอาบน้ำเร็วเข้า ฉันจะได้อาบบ้าง มะนาวไม่มีน้ำคือคำนิยามของซาตานสวมสูทคนนี้ ออนอันนาได้แต่ยืนทื่อเฝ้ามองประตูห้องน้ำที่เขาปิดตามหลัง เธอกลัวแทบแย่ สุดท้ายเขากลับไม่ได้ทำอะไรเธอแบบที่เธอกลัวไปก่อน คนที่รอก็อดทนรอเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพราะเข้าใจว่าผู้หญิงต้องการจัดการเรื่องส่วนตัวต่างจากผู้ชาย1 ชั่วโมง 10 นาทีเป๊ะๆ ออนอันนาก็ค่อยๆเปิดประตูออกมาเหมือนไม่แน่ใจ พร้อมกับชุดคลุมที่สวมทับชุดนอนแบบกางเกงขายาวอีกที มันดูน่าตลกสำหรับเขา แต่เซ็กซี่ยามจินตนาการเอาเองว่า ถ้าเธอสวมชุดนอนเซ็กซี่แล้วจะเป็นอย่างไร ดูเธอสิ ยามที่มองมาสายตาไม่ไว้วางใจเขาเลยแม้แต่น้อย เขาทำเหมือนไม่สนใจ เดินเข้าห้องน้ำเพื่อชำระร่างกาย ทั้งที่อยากจะจับเจ้าสาวแสนสวยแผ่หราลงบนเตียง และจัดการจับทำเมียทั้งพฤตินัยและนิตินัย ตะวันปิดประตูห้องน้ำและผ่อนลมหายใจ ยุบหนอ พองหนอ ทั้งที่รู้ว่าน้องชายของเขาพองตัว พร้อมจะสงบศึกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ตอนนี้คงจะต้องรอไปก่อน เขาพยายามบอกตัวเองให้รู้จักรอ พออาบน้ำเสร็จจึงเดินออกมาด้านนอก อยากจะรู้เหลือเกินว่าเมียทางนิตินัยของเขากำลังทำอะไรอยู่ แล้วต้องปวดหัวเมื่อเห็นเธอตวัดผ้าห่มออกไปที่โซฟา ตั้งท่าวางหมอนและผ้าห่มเตรียมจะนอนตรงนั้น เขาจ้องมองเธอด้วยความเดือดดาล ออนอันนา ถ้าเธอไม่ย้ายตัวเธอกลับมานอนบนเตียงแล้วก็ ฉันจะปล้ำเธอ เขาไม่ได้แค่พูดเล่น มันมีเสียงคำรามในลำคอของเขาด้วย จนออนอันนายืนทื่ออยู่อย่างนั้น นี่เขาเอาจริงใช่ไหม ฉันจะนับถึง3 ออนอนนาถึงกับตาโต จ้องเขาเหมือนไม่อยากจะเชื่อ 1 เธอยังคงยืนทำท่าลังเล 2 เอาจริงแน่ พริบตาเดียวทั้งผ้าห่มและหมอนก็ปลิวมาอยู่บนเตียงพร้อมกับตัวเธอที่ห่อหุ้มตัวเองราวกับเป็นดักแด้ ตะวันเกือบจะหลุดหัวเราะ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าเขาจะได้เห็นภาพน่ารักแบบนี้ เขาถอดชุดคลุม เผยร่างที่สวมเสื้อยืดกับกางเกงบ็อกเซอร์ ซึ่งมันทำให้ออนอนนาต้องละสายตามาจากเขา เพราะไม่อาจทนมองรูปร่างที่ดูก็รู้ว่าเขาจงใจสร้างกล้ามเนื้อมาด้วยความตั้งใจของเขา ตะวันปิดไฟแล้วค่อยๆขยับขึ้นเตียง ที่ยังเห็นมีกลีบดอกไม้อยู่บ้าง แต่เขาไม่สนใจมันนอกจากคนที่ยังนอนอยู่บนเตียง ขนาดว่าเธอขดอยู่ในโปงผ้าห่ม ยังรู้สึกได้ว่าเธอกำลังขยับตัวยุกยิก เขากระแอมเหมือนต้องการจะแกล้ง เธอจึงสะดุ้งและรู้สึกเกร็งในเวลานานกับการปรับตัว แต่เพราะความกลัว บวกกับความเกร็ง บวกกับความเหนื่อยที่ต้องตื่นเช้ามืดก่อนไก่ขัน จนมาถึงตอนนี้เวลาก็ได้ล่วงเลยมาจนหลังเที่ยงคืน ทำให้คนที่กลัวจนเกร็งเผลอผ่อนคลายและหลับไปจนได้ ตะวันยิ้มบางๆ เขาก็แกล้งทำดุไปอย่างนั้นเอง ใครจะไปรู้เล่าว่าสำหรับเขาจะมีวันนี้ได้ ตั้งแต่วันที่เขาได้พบเธอเมื่อ3 ปีก่อน ความงดงามทั้งใบหน้า ร่างกาย จิตใจ ความประทับใจที่เขามีต่อเธอ ตอนนั้นเขาทะเลาะกันกับพ่อ ไม่มีปัญญาไปยืนอยู่ตรงหน้าสาวไฮโซร่ำรวยด้วยน้ำใจ ได้แต่แอบมองแอบรักจนกระทั่งพ่อของเขาได้เสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน ทำให้ตะวันต้องเข้ามาบริหารงานแทนพ่อ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเวลาคิดถึงเธอ ยิ่งพอสืบรู้ดูว่าตอนนี้เธอกำลังคบหากับไอ้ฝรั่งผมทอง มันยิ่งทำให้เขารู้สึกหึงหวงเป็นอย่างมาก ออนอันนาคุณต้องเป็นของผมเท่านั้น แต่การที่เขาจะเข้าหาเธอได้ต้องผ่านอุปสรรคไม่ว่าจะบริษัทของเขาเอง หรือแม้แต่ตัวพิสมัยที่เขาต้องโป้ปด แต่วันนี้เขาก็ได้เธอมาครอบครอง มีแรงขยับยุกขยุกขยิกมาจากใต้ผ้าห่ม ดักแด้กำลังจะโผล่ออกมาหายใจหายคอแล้วตอนนี้ เพราะความร้อนทำให้เธอค่อยๆโผล่ออกมารับแอร์ด้านนอก และมันทำให้เขาต้องออกแรงช่วย เขาเคลิ้มหลับตอนที่เธอหันหน้ามาหาเขา ความอ่อนเพลียทำให้เขาเผลอหลับไป เช้า 8 นาฬิกามีเสียงสั่นของโทรศัพท์ทำให้รู้ว่ามีอะไรบางอย่างขยุกขยิกอยู่ที่อกของเขา ตะวันปรือตามอง เห็นร่างเล็กๆที่คุดคู้อยู่ที่อกของเขา เธองอตัวราวกับเป็นทารกน้อย ใบหน้ายามหลับไหลดูไร้เดียงสา ตะวันยิ้ม สูดกลิ่นหอมที่เผอิญเตะจมูก เขาห้ามใจไม่ไหวที่จะแตะปลายนิ้วที่แก้มนวลแล้ววิสาสะหอมแก้มนุ่มนิ่ม มันชื่นใจที่สุด ร่างงอตัวเริ่มขยับเหมือนรำคาญใจ ยกมือไม้ปัดป่ายด้วยความรำคาญ เขาเกี่ยวนิ้วกับนิ้วของเธอ จ้องมองจนเธอตื่นขึ้นมาเพื่อพบกับเขา ออนอนนาตกใจ ถอยร่างออกมาเกือบจะตกเตียง แต่เขายังดึงรั้งร่างของเธอเอาไว้ ทำอะไรของเธอ เดี๋ยวก็ได้ตกเตียงหรอก เธอรีบลุกขึ้นคว้าผ้าห่มมากอดชนิดที่ว่าไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้ว คุณต่างหากล่ะจะทำอะไร เขายิ้มอย่างระอาใจ ส่ายศีรษะแล้วหัวเราะหึๆในลำคอ เธอต่างหากซุกอยู่กับอกของฉันเนี่ย ออนอนนาขมวดคิ้วจนผูกโบ เธอพยายามนึกก่อนจะแก้มแดงชา เพราะนึกออกว่าเขาพูดความจริง แล้วถ้าฉันไม่รั้งเธอเอาไว้ เธออาจจะตกเตียงสะโพกเคลื่อนไปแล้วก็ได้ หุย พูดเกินจริง เตียงแค่เนี้ยมันจะเจ็บได้ยังไงกัน ตื่นก็ดีแล้วไปอาบน้ำเถอะ ลุงภพเตือนว่าได้เวลาถวายอาหารเพลแล้ว เขาจ้องเธออย่างเอาเรื่อง สุดท้ายหญิงสาวก็รีบลุกขึ้นทำกิจวัตรจนเรียบร้อย ระหว่างที่กำลังแต่งหน้าอยู่ที่มุมแต่งหน้า เขาขยับเข้ามาใกล้ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเขาก็เข้ามากอดเธอทางด้านหลัง และหอมแก้มของเธอดังฟอด ออนอนนาหันไปมองเขาด้วยความตกใจอย่างไม่ทันตั้งตัว จนเขาพูดออกมาว่า มอร์นิ่งจ้ะที่รัก สาวน้อยแก้มแดงอย่างกับลูกเชอรี่สุก และในจังหวะที่เธอหน้าแดงอยู่นั้น เขาก็จูบมาที่ริมฝีปากเธอเบาๆ มันเป็น morning kiss ก่อนที่เขาจะเดินเลี่ยงออกไปด้านนอก เหมือนเธอจะเป็นอะไรสักอย่างที่ยังงุนงงจนทำอะไรไม่ถูก ภพมาเคาะประตูและอดทนรอ ตะวันเปิดประตูให้พ่อบ้านเข้ามาเพื่อช่วยเก็บข้าวของเครื่องใช้ ออนอนนายกมือไหว้ตามประสาของคนที่มีอายุน้อยกว่า เฝ้ามองภพชี้บอกให้สาวใช้ที่มาด้วยกันช่วยกันเก็บสัมภาระเพราะเธอต้องย้ายไปอยู่กับตะวันที่บ้าน ตะวันจูงมือเธอไปที่รถของเขา แวะที่วัดเพื่อถวายเพลและอุ้มเธอเข้าบ้าน งานผ่านไปได้ด้วยดี ออนอนนาถูกเขาจูงมือไปดูห้องที่เธอจะต้องนอนกับเขา ห้องไม่กว้างมาก แต่มันถูกปรับแต่งให้เหมาะสมกับการอยู่แบบคู่ชีวิต เขาบอกว่า อยากตกแต่งอะไรเพิ่มก็ให้บอกกับภพ ซึ่งอีกฝ่ายก็มายืนรอรับคำสั่งอยู่แล้ว ตะวันจูงมือเธอเข้าชมบ้าน แทบทุกซอกทุกมุม คนรับใช้บ้านเขามี5 คน คนสวน1 คน คนขับรถอีก1 คน ทุกคนมายืนยิ้มรอให้อย่างให้การต้อนรับ ออนอนนายิ้มรับไมตรี เพราะคนอย่างเธอไม่ชอบแบ่งชนชั้น อาหารบ้านของเขาไม่ใช่สิ อาหารบ้านของเรา อร่อย แม่ครัวฝีมือดีรสชาติกลมกล่อม แม้กับข้าวจะเป็นกับข้าวบ้านๆแต่ดูเหมือนตะวันจะจำกัดอาหารเพราะเขารักษารูปร่าง ดูท่าทางเขาจะไม่ได้ละสายตาไปจากเธอเลย อร่อยไหม อร่อยค่ะ ชอบแกงเทโพค่ะ แม่ครัวยิ้มแก้มป่องเขาจึงยิ้มรับ อย่าชมเยอะ เดี๋ยวป้าชมแกลอย เธอหัวเราะคิก โอ๊ย คุณตะวันขา น้ำหนัก80จะลอยไหวเหรอคะ เขาหัวเราะ พาทำให้เธอหัวเราะไปด้วย ป้าชมเลี้ยงผมมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆ อยู่ๆเขาก็พูด แล้วอยู่ๆเขาก็หยุดพูดเหมือนคิดอะไร และเลือกที่จะเงียบไป ทานยำหมูยอหรือยังคะ แซ่บดีนะคะ พอป้าชมพูดอย่างนั้นตะวันก็ตักอาหารมาให้เธอ เธอขอบคุณเขาเบาๆแล้วลองชิมดู ใช่แล้วมันอร่อยแซ่บจริงด้วย อร่อยค่ะ พอเอ่ยชมเท่านั้นป้าชมก็พออกพอใจ กับข้าวเรียบง่ายแต่แทนใจทุกคน ออนอนาอิ่ม ถึงกับอิ่มแปร่จนแทบจะกินเปียกปูนใบเตยไม่ไหว แต่เพราะความอร่อยหอมของมันทำให้เธอพอใจเป็นอย่างมาก สงสัยอยู่ครามครันว่าเธอคงอ้วน ถ้ากินข้าวบ้านนี้ทุกมื้อ เธอลืมเรื่องที่เกิดขึ้นตอนเช้า แต่ทว่าเขา สนใจเขามากกว่าเดิม เมื่อเขาได้พูดทุกเรื่อง ทั้งเรื่องในบ้านและเรื่องงาน ซึ่งเธอต้องเข้าไปศึกษางานกับเขาด้วยเช่นกัน ออนอนนาเผลอเปิดใจให้กับเขา ช่วงระยะเวลาที่กำลังเพลิดเพลิน รู้สึกตัวอีกทีตะวันก็จับมือของเธอแล้ว ห้องที่คุยกันคือห้องรับรองแขก เขารินไวน์ที่แช่อยู่ในตู้แช่ไวน์ เขารินเผื่อเธอนิดหน่อย ผละมือออกไปหยิบแก้วไวน์ยื่นให้เธอ แม้ว่าไม่อยากดื่มแต่ไม่รู้ทำไมยังยอมรับมา เขาชนแก้วกับเธอดังแกร้งและรอให้เธอยกจิบ ออนอนนาดื่มไวน์ไม่เป็น เธอแค่ได้กลิ่นและชิม เหลือบตาเห็นเขากำลังจิบไวน์ในแก้วของเขา มันไม่มีรสชาติเฝื่อน และเธอก็รู้สึกเพลิดเพลิน ไม่กี่จิบมันก็หมดลงง่ายๆ พอนึกอยากจะเข้าห้องน้ำ อยู่ๆเธอก็เซซัดๆ ทำให้เขาต้องรีบเอื้อมมือมารับตัวเธอเอาไว้ มึนละสิ เธอยิ้มเขินๆ ก็ปกติฉันไม่ดื่มนี่คะ เขาวางแก้วไวน์เอาไว้แล้วประคองเธอกลับไปที่ห้อง อาบน้ำแล้วนอนเถอะ พรุ่งนี้ผมจะพาไปทำงาน เธอตื่นเต้นและชอบคำนั้นถึงขนาดรีบอาบน้ำและปีนขึ้นเตียงทันที คงเพราะเมาก็เลยหลับแบบไม่รู้เรื่อง ตะวันจึงยิ้มเหมือนช่วยไม่ได้ ลักหลับซะดีไหมนะ สุดท้ายเขาก็ได้แต่ปล่อยให้เธอนอนไปอย่างนั้น และกอดเธอเอาไว้แทน ออนอันนายังคงความบริสุทธิ์ เกือบๆสัปดาห์ สุดท้ายเธอก็ต้องกลายเป็นของเล่นให้เขายามเมื่อเขาอยากจะหาเศษหาเลย เผลอเมื่อไหร่เป็นต้องกอดเป็นต้องหอม ออนอันนาเขิน อยู่ๆเขาก็พูดถึงเมื่อ3 ปีก่อนตอนที่เขาได้พบเธอ จนกระทั่งเล่ามาจนถึงวันแต่งงานว่าเขาประทับใจอะไรในตัวเธอบ้าง นี่คุณกำลังจะบอกว่าคุณแอบชอบฉันเหรอคะ เขายิ้มเป็นการยอมรับ คุณหลอกฉัน ผมเปล่า ก็เรื่องของลุงพบ เขากลับหัวเราะ ก็ผมไม่อยากแต่งงานกับพินเพลงนี่นา คุณพิสมัยจงใจจะยกลูกสาวให้ ทั้งที่ยังไม่ได้เห็นหน้าผมด้วยซ้ำ เขาทำหน้าเหม็นเบื่อ งั้นลองอธิบายมาสิคะ ว่าทำไมคุณต้องทำท่าดุใส่ฉันด้วย เขาหัวเราะ เมื่อเธอจงใจจะเปลี่ยนเรื่องของแม่ลูกที่เธอรู้ดีอยู่แล้วว่าสองแม่ลูกนั้นเป็นยังไง ถ้าไม่ดุแล้วคุณจะเชื่อผมหรอ พอเขาพูดแบบนี้เธอก็เลยงอน เขาหัวเราะชอบใจและเชยคางเธอมาเพื่อจะจูบเธอ ออนอันนาแกล้งปิดปากแต่เขาไม่ยอม ปล้ำจูบจนสำเร็จก่อนจะอุ้มเธอไปที่เตียง และจัดการรวบหัวรวบหางเพราะอยากจะกินเมียทั้งตัวและหัวใจ แม้ว่าจะอายแต่เธอก็พร้อมแล้วที่จะมอบกายมอบใจให้กับเขา ไม่ผิดหวังเลยสักนิด เพราะเขาช่างดีกับเธอเหลือเกิน หวังว่าเธอจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตกับเขาตลอดไป และขอให้เธอได้บอกรักเขาอย่างเต็มหัวใจสักครั้งเร็วๆนี้ จบแล้วนะคะ ซาตานสวมสูทนะ บังคับเมียแต่งงานแบบไม่เต็มใจนะคะ เรื่องยาวไปนิดนึงแต่ว่า ก็ พยายามเรียกร้องความสนใจให้ผู้คนมาชมมาฟังนะคะ หากตาทำอะไรผิดพลาดไปตากราบขออภัยเอาไว้ล่วงหน้านะคะ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกว่าตาไม่สามารถจ้างใครให้มาทำงานให้ตาได้นะคะ ทั้งหมดตาจึงต้องทำด้วยตัวของตาเองแม้ว่า ก็ตาไม่มีเวลาเขียนนะคะ แล้วก็มีงานเยอะมากไหนจะเรื่องแมวเนาะ เรื่องพ่อแม่นะคะ ก็ ไหนจะเรื่องงานอีก แล้วก็นิยายอีก แต่ถ้ามีสองคนได้มันคงดีนะคะ จะได้ทำทัน เอาเป็นว่าฝากนิยายด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตานะคะ ตาจะได้มีรายได้เพิ่ม รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ